ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่ 298 ใต้ล่า 6 เวลานี้สตรีกลางร่มหงฟางไปสวีชุยและนิ่งซานเร่งรุดมาเช่นกัน จนถึงตอนนี้ทั้งสามยังคงรู้สึกเหลือเชื่อกับการระเบิดพลังเมื่อก่อนหน้านี้ของลู่เซิ่งอยู่บ้าง พอเห็นพวกเหอเซียงจื่อที่ตามมานิ่งซานสูดหายใจลึกเฮือกหนึ่งอธิบายอย่างรวดเร็วในท่านกำลังไล่ล่ามารที่ทำให้เจ้าสำนักตายตอนนี้กำลังต่อสู้กับทัพมารอยู่พลังของพวกเราอ่อนแอเกินไปได้ตลบออกมาไกลๆตอนแรกสตรีกลางร่มหงฟางไปยังมีความคิดไล่ตามลู่เซิ่งไปทว่าเวลานี้กลับสิ้นหวังนางต้องการก้าวข้ามลู่เซิ่งและขจัดการควบคุมออกไปเกรงว่าชั่วชีวิตนี้จะหมดหวังแล้ว อย่างนั้นตอนนี้พวกเราควรทำอย่างไรสวีชุยกล่าวอย่างไม่ยอมรับนายท่านกำลังต่อสู้พวกเราที่เป็นบริวารกลับช่วยอะไรไม่ได้แม้แต่น้อย นิ่งซานหัวเราะฝืดๆพวกเราช่วยด้านการต่อสู้ไม่ได้แต่ด้านอื่นยังพอได้ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น ภาวนา แขนสี่ข้างขนาดใหญ่โตของลู่เซิ่งกำดาบปราณมารสีดำไว้แน่น ดาบมารทุกเล่มในตอนนี้ยาวถึง20 มีเปลวไฟสีดำอมม่วงลุกไหม้บนตัวดาบขนาดมหึมาตลอดเวลา เขาลอยอยู่กลางอากาศแค่เงาที่ฉายไปถึงพื้นดินก็ครอบคลุมมาร10 กว่าตนไว้แล้ว จงเสียใจเถอะจงคร่ำครวญเถอะเสียงของลู่เซิ่งทุ้มต่ำและทรงพลังเหมือนกับมีการสั่นสะเทือนที่ชวนลุ่มหลงทำให้ซั่งหยางจวินที่อยู่ใกล้ๆหยุดชะงักตกสู่ความสับสนในชั่วขณะสั้นๆทัพมารที่อยู่ด้านล่างย่ำแย่ยิ่งกว่านอกจากผู้บัญชาการมารที่ตอบสนองเร็วมากแล้วแม่ทัพมารกับมารหลายพันตนล้วนตกสู่ความสับสนงุนงง อย่างโชติช่วงแก่นมารนับไม่ถ้วนรวมตัวด้านหน้าลู่เซิ่งกลายเป็นก้อนสีดำเส้นผ่าศูนย์กลางหลายมีสี่ก้อนลอยอยู่บนคมดาบ อานุภาพเทพ ฉัวฉัว ชั่วพริบตานั้นดาวตกไฟสีดำสี่ลูกพุ่งตกลงไปพวกมันลากเป็นเส้นสายสีดำสี่เส้นกลางอากาศแล้วกระแทกใส่ด้านบนม่านกั้นตรงหน้าผู้ครองเรือนสุดประจิมอย่างเที่ยงตรงแม่นยำแย่แล้วซั่งหยางจวินได้สติมองเห็นเหตุการณ์นี้แต่ว่าไม่ทันการแล้ว ครึกครึก ทะเลเพลิงสีดำที่ดำสนิทเหมือนกับกระแสคลื่นระเบิดบนพื้นดินด้านล่างปกคลุมอาณาเขตรัศมีหลายพันหมี่ในพริบตาเดียวก่อนกลายเป็นวงกลมสีดำขนาดมโหฬาร พื้นดินรอบๆวงกลมสีดำยุบตัวลงกระแทกทรายสีเหลืองนับไม่ถ้วนให้ลอยขึ้นมา ดาวตกสีดำสี่ลูกยังคงกระแทกกับม่านกั้นด้านหน้าผู้ครองเรือนสุดประจิมที่อยู่ด้านในวงกลมสีดำอย่างบ้าคลั่งงอ ในที่สุด แกรก เกิดเสียงหนึ่งดังเบาๆเหมือนกับมีอะไรบางอย่างแตกผู้ครองเรือนกับม่านกั้นกลายเป็นผุยผงไปพร้อมกัน จบสิ้นแล้วซั่งหยางจวินสีหน้าซีดขาวประตูเลือดเนื้อเปิดออกการรบรู้ผลแล้ว ในตอนนั้นเองเหนือทะเลเพลิงซุ้มประตูทรงโค้งขนาดยักษ์กรอบเป็นสีดำสนิทและมีคลื่นโปร่งแสงหลายสายกระเพื่อมอยู่ตรงกลางค่อยๆปรากฏขึ้น ซุ้มประตูโค้งสูง30กว่ามีมือกระดูกซีดขาวนับไม่ถ้วนไต่อยู่บนกรอบจันเสี้ยวสีเขียวขี้มาดวงหนึ่งฝังอยู่ด้านบนสุดตรงฐานสลักลวดลายเถาวัลย์และเดรัจฉานไว้นับไม่ถ้วน จงจุติจงจุติเถิดอันไซซือตีลาชีกูเจียผู้ยิ่งใหญ่ใบหน้าของผู้บัญชาการมาลัวซีหมู่เต็มไปด้วยความลิงโลดเขากางแขนเลือดกองโตทะลักออกจากปากแต่เขากลับไม่สนใจเพียงจ้องมองประตูเลือดเนื้อที่อยู่กลางอากาศเขม็ง กลางท้องฟ้าเมฆดำรวมตัวปกคลุมด้วยความเร็วสูงฟ้าแลบอัศนีคำรนเกิดลมพายุพัดโหม ในประตูใหญ่ระลอกคลื่นกึ่งโปร่งแสงมากมายกระเพื่อมด้วยความเร็วสูง ยิ่งมายิ่งหนาแน่น สู้ ทันใดนั้นมีมือกระดูกยักษ์ที่มโลลานข้างหนึ่งพลันพุ่งออกมาจากกลางประตูแล้วคว้าใส่ลู่เซิงโดยตรง มือยักย้ายเร็วจนเกินไปทุกคนยังตอบสนองไม่ทันมันก็ไปถึงตรงหน้าลู่เซิงแล้ว มือกระดูกยักย้ายสีขาวขนาด30กว่ามีพร้อมกับเงามืดและลมพายุซัดโหมที่ทำให้คนต้องกลั้นหายใจพุ่งเข้าหาลู่เซิงดั่งขุนเขา ลู่เซิงเบิกสองตาแก่นมารทั่วร่างรวมตัวที่ด้านหน้าร่างกายของเขาถูกเงาของมือยักย้ายครอบคลุม ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครมีแค่ข้าข้าเท่านั้นแข็งแกร่งที่สุด แขนสี่ข้างรวมดาบมารเป็นหนึ่งร่างของลู่เซิงลุกไม่อย่างรุนแรงเปลวไฟสีดำอมม่วงพรั่งพรูออกจากตาหูจมูก ปาก ร่างเขาหดตัวด้วยความเร็วสูงหดจนอยู่ในสภาพหยินหยางรวมเป็นหนึ่งอันสมบูรณ์แบบที่สูงเพียง3 มีกว่าๆทว่าเปลวไฟบนตัวปกคลุมร่างเขาในพริบตาเดียวกลายเป็นยักษ์ย้ายเพลิงสีดำอมม่วงขนาดมหึมาที่สูงถึง30กว่ามี หยินหยางทำลายดวงดาว ลู่เซิงกำมือสี่ข้างอย่างแนบแน่นแล้วฟันออกไปด้านหน้าเสียงตะโกนทุ้มต่ำกระแทกเมฆดำรอบๆให้กระจายออกไปและฉีกท้องฟ้าออกจนบังเกิดเสาแสงสีทองหลายสาย ตูม ยักษ์ย้ายไฟสีดำอมม่วงฟันดาบใหญ่ใส่มือกระดูกสีขาวขนาดยักษ์ย้ายอย่างจัง ระลอกคลื่นสั่นสะเทือนนับไม่ถ้วนระเบิดขึ้นระหว่างฟ้าดินระลอกคลื่นที่กระเพื่อมอยู่ในอากาศกลายเป็นกระแสคลื่นพวกมันกดอัดกันและกันพร้อมกับขยายตัวไปอย่างรอบๆเหมือนกับหินยักษ์ย้ายหล่นลงกลางบึงน้ำเพียงเสี้ยววินาทีเดียวก็มีทัพมารหลายพันโดนลูกหลงแล้วระเบิดกลายเป็นผุยผงแม้แต่คนส่วนหนึ่งของทัพพันธมิตรที่อยู่ใกล้ๆก็มีบางคนถูกฉีกเป็นชิ้นๆจนไม่เหลือแม้แต่ซากศพเช่นกัน ผู้บัญชาการมาลัวซีหมู่กับซั่งหยางจวนอยู่ใกล้ที่สุดแม้ว่าจะพยายามตั้งหลักอย่างสุดความสามารถแต่ยังคงประเมินแรงกระแทกอันรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการปะทะที่สถานฟ้านี้ต่ำเกินไปนี่เหนือกว่าระดับผู้ถืออาวุธไปถึงขอบเขตเจ้าแห่งมารที่อยู่สูงกว่าอีกขั้นไปแล้ว ทั้งสองหลบหลีกไม่ทันถูกคลื่นกระแทกชนใส่จนอวัยวะภายในบอบช้ำกระอักเลือดออกมาคำหนึ่ง ถึงกับป้องกันได้ซั่งหยางจวินที่ถอยออกมาหลายร้อยหมี่ตั้งพู่กันบรรพตไว้จากนั้นก็มองลู่เซิ่งที่อยู่กลางอากาศอย่างตกตะลึงพรึงเพริดนั่นเป็นมือยักย้ายของระดับเจ้าแห่งมารแต่ว่ากลับป้องกันไว้ได้ ทว่าพอมองไปเขากลับร้อนใจอีกครั้ง เพราะว่าลู่เซิ่งตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างชัดเจน มือยักย้ายกระดูกสีขาวมีพละกำลังแข็งแกร่งกว่าไม่น้อยกำลังค่อยๆกดดันลู่เซิ่งนิ้วมือทั้งห้าที่คมกริบขยับเข้าหาลู่เซิ่งอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคง ด้านในเปลวเพลิงสีดำม่วงเกราะเกล็ดบนร่างลู่เซิ่งปรีร้าวเขาใช้พละกำลังแก่นมารปราณภายในและการเผาไหม้ปราณมารแทบจะทั้งหมดพลังทั้งหมดถูกใช้ออกมาแล้วถึงขั้นยังมีกระบวนท่าทำลายดวงดาวที่แข็งแกร่งที่สุดด้วย กระนั้นอีกฝ่ายไม่ใช่ราชามารแต่เป็นเจ้าแห่งมารตัวตนที่เหนือกว่าเขาระดับหนึ่ง ถ้าหากตอนนั้นเขาได้กลืนกินมารโบราณตอนนั้นบางทีครั้งนี้อาจสู้ได้แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่สำเร็จ เป็นแค่มือข้างเดียวแสงสีม่วงที่เจิดจ้าลุกโชนในดวงตาของลู่เซิ่งพลังงานทั้งหมดของเขาถูกเผาไหม้จนถึงขีดสูงสุด บัดซบบัดซบซบอักอักอักลู่เซิ่งตะโกนอย่างคลุ้มคลั่ง ทำลายดวงดาวสี่เท่า แขนสี่ข้างของเขาผนึกดาบมารออกมาพร้อมกันทุกข้างใช้กระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดที่เพิ่งบรรลุมาไม่นาน ตูม ดาบสีดำขนาดยักษ์ย้ายสี่เล่มทอประกายดวงดาวสีฟ้าอมเงินก่อนจะฟันไปด้านบนอย่างฉับพลัน ครั้งนี้พลังอันน่ากลัวที่แข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้สี่เท่าตัวฟันใส่มือยักษ์ที่เป็นกระดูกสีขาวอย่างบ้าคลั่งกระดูกจำนวนมากถูกฟันหลุดร่วงลงมา รอยแผลจากท่าทำลายดวงดาวเหมือนกับใช้พู่กันจุ่มหมึกวาดแก่นมารสีดำที่ทอแสงดาวระยิบระยับเข้มข้นถมเต็มปากแผล แก่นมารชนิดนี้เป็นแก่นมารชนิดทำลายล้างที่ผ่านการดัดแปลงโดยตัวลู่เซิ่งสามารถทำลายสสารและพลังงานใดๆที่สัมผัสได้ ในที่สุดมือยักย้ายที่กดลงอย่างเชื่องช้าก็ถูกหยุดยั้งลง ไม่เสียงคำรามไม่ยอมแพ้ที่ทุ้มต่ำดังมาจากในประตูมือยักย้ายกระดูกถูกลู่เซิ่งฟันดาบมารสี่เล่มใส่อย่างดุดันพละกำลังอันน่าสะพรึงกลัวกระแทกมือยักย้ายไปด้านหลัง ทว่าไร้ประโยชน์นี่เป็นการต่อสู้ระหว่างสองโลกเดิมที่การข้ามโลกมาก็สิ้นเปลืองพลังมหาศาลอยู่แล้วบวกกับลู่เซิ่งไม่ใช่ระดับราชามารทั่วไปแต่อยู่ในจุดสูงสุดที่พร้อมจะเลื่อนสู่ระดับเจ้าแห่งมารได้ทุกเวลา เกิดเสียงดังสนั่นในที่สุดมือยักย้ายก็หายเข้าไปในประตูเลือดเนื้อกรอบประตูแตกดังแกรกทุกอย่างสงบลงระลอกคลื่นตรงกลางประตูค่อยๆสลายหายไป ประตูเลือดเนื้อเริ่มถล่มกระจัดกระจายกลายเป็นโครงกระดูกและเลือดเนื้อนับไม่ถ้วนแล้วโปรยปรายลงมาจากอากาศ เป็นไปได้อย่างไรลัวซีหมู่คุกเข่ากับพื้นอย่างงุนงงมือขวาของเจ้าแห่งมันถูกกดดันกลับไปหรือนี่ คนผู้นั้นบุรุษผู้นั้น เขาจับจ้องลู่เซิ่งที่ยังลอยอยู่กลางอากาศด้วยสายตาเหลือเชื่อระคนหวาดกลัว ตอนนี้ลู่เซิ่งกลับสู่สภาพหยินโชติช่วงแล้วเขางอเอวเล็กน้อยเลือดทะลักขึ้นถึงช่องปากแต่ไม่ได้พ่นออกมาหากกลืนกลับไปใหม่ ถ้าทำลายดวงดาวสี่เท่าเมื่อครู่สร้างภาระที่เกินกว่าร่างกายของเขาจะรับไหวนี่ไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่เกิดจากมือยักษ์แต่เป็นอาการบาดเจ็บภายในที่เกิดจากการใช้ท่าไม้ตาย ลู่เซิ่งที่ลอยอยู่กลางอากาศก้มมองเบื้องล่างทัพมารพ่ายแพ้แล้วมารจำนวนมากหนีเข้าไปในเมืองด้านหลังส่วนใหญ่พากันเข้าไปในป่า มองจากด้านบนลงไปบนพื้นดินสีเหลืองเต็มไปด้วยทรายสีดำที่เหมือนเม็ดงาไหลออกไปรอบๆไม่มีวิธีหยุดมันที่หลบหนีไปพวกนี้อีกแล้วได้แต่สร้างหน่วยล่ามันออกไปสังหารซั่งหยางจวินบินขึ้นมาด้วยสีหน้าซับซ้อนก่อนจะลอยตัวเข้าใกล้ ทัพพันธมิตรเล่าลู่เซิ่งทำให้เลือดลมสงบลงพลางซักถาม แม้จะบอกว่าเป็นทัพพันธมิตรแต่ความจริงแล้วกองกำลังหลักก็คือตระกูลซั่งหยางของข้าตระกูลขุนนางที่เหลือเรียกระดมมาไม่ทันยังคงเดินทางอยู่ซั่งหยางจวินส่ายหน้าน้อยๆท่านลงไปนั่งคุยกันดีหรือไม่ ผู้ถืออาวุธที่ใกล้เคียงกับระดับเจ้าแห่งมารแม้มองไม่ออกว่าอาวุธเทพสัตรามารของอีกฝ่ายคืออะไรอยู่ที่ไหนและไม่รู้ว่าพิธีกฎเกณฑ์ที่จำเป็นมีความรุนแรงขนาดไหนแต่ผู้เข้มแข็งระดับนี้ไม่ว่าจะใช้ค่าตอบแทนอะไรขอแค่ผูกมิตรได้ก็จะประสบความสำเร็จ รัฐซ่งมีผู้เข้มแข็งระดับเจ้าแห่งมารกี่คนมีแต่ท่านผู้นั้นคนเดียวนี่เป็นระดับปกป้องประเทศหากว่ามีอีกคนเพิ่มมาก็หมายความว่าประเทศจะมีพลังอำนาจเพิ่มมากขึ้น สำหรับตระกูลขุนนางทั้งหมดนี่เป็นเรื่องที่มีแต่ผลดีไม่มีผลเสียหากประเทศมีพลังอำนาจมากขึ้นก็จะสามารถรุกรานประเทศอื่นทำขนมอบชิ้นใหญ่ทุกคนล้วนได้ประโยชน์แน่นอนว่าเงื่อนไขคือตัวตนระดับเจ้าแห่งมารผู้นี้ต้องยินยอมเข้าร่วมกับรัฐซ่ง ท่านคือใครตอนนี้ลู่เซิ่งยังไม่รู้ว่าชายชราที่ใช้พู่กันยักย้ายผู้นี้เป็นใคร ข้าคือผู้กุมอำนาจแห่งตระกูลซั่งหยางซั่งหยางจวินและเป็นผู้ถืออาวุธของตระกูลซั่งหยางคนปัจจุบันซั่งหยางจวินแนะนำตัวเอง ผู้ถืออาวุธคนปัจจุบันลู่เซิ่งงุนงงชายชราผู้นี้อ่อนแอมากทว่ากลับนับเป็นผู้ถืออาวุธแล้วหรือ เป็นอะไรไปหรือซั่งหยางจวินมองเขาอย่างสับสนไม่ทราบว่าผู้เข้มแข็งที่ใกล้เคียงกับระดับเจ้าแห่งมารผู้นี้เป็นอะไรเหตุใจจู่ๆจึงทำท่างุนงง เรือนสุดประจิมอยู่ไหนข้าจะไปดูก่อนลู่เซิ่งเงียบงันสักพักก่อนกล่าวเสียงทุ้ม ซั่งหยางจวินพลันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าคนตรงหน้านี้เหมือนจะมาจากสำนักมารกำเนิดในร้อยเส้นสาย ในร้อยเส้นสายมีบุคคลที่ไร้กาจระดับนี้โผล่มาตั้งแต่ตอนไหน คือว่าขอบังอาจถามสถานะที่แท้จริงของท่านคือเขาลังเลเล็กน้อยแล้วลดเสียงถาม ข้าไม่มีสถานะแท้จริงอะไรข้าก็คือข้าลู่เซิงผู้นำแห่งสำนักมารกำเนิดเพียงแต่เข้ากับวิชาลับของสำนักมารกำเนิดได้ดีเป็นพิเศษเท่านั้นจึงเลื่อนระดับติดต่อกันในครั้งเดียวมาถึงขอบเขตในปัจจุบันลู่เซิงคิดไว้แต่แรกแล้วว่าจะพูดอย่างไร เข้ากันได้ดีเป็นพิเศษหรือว่าท่านก็คือผู้ที่ระดับความเข้ากันกับวิชาลับไปถึงขั้นสมบูรณ์แบบในตำนานซั่งหยางจวินคล้ายอยากพูดอะไรพลันลืมตาโต
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ